วันนี้ผมจะมาพูดถึงรากโกโบนะครับ ซึ่ง หลายๆคนเองอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่ แต่ว่าสำหรับชาวญี่ปุ่นหรือชาวไต้หวันแล้วเนี่ย พืชชนิดนี้เป็นพืชที่อยู่กับชาวญี่ปุ่นและชาวไต้หวันกันมาอย่างยาวนานนะครับ เพราะว่าเป็นรากไม้ ที่คนญี่ปุ่นและคนไต้หวันเนี่ยรับประทาน กันเป็นประจำนะฮะ แล้วก็รากไม้ชนิดนี้เนี่ย มีสารอาหารและแร่ธาตุค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผม เจ้ารากโกโบเนี่ยจะมีความยาวประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ โดยที่จะหยั่งรากลงมาในดินเพื่อที่จะเอาสารอาหาร เจ้ารากไม้เนี่ยจะขึ้นได้เฉพาะในดินที่สมบูรณ์เท่านั้นและอากาศดีด้วยนะครับผม เจ้ารากโกโบเนี่ยก็จะมีคุณค่าทางอาหารสูง รวมถึงยังมีคุณสมบัติทางยาอีกด้วย จึงถูกนำมาเป็นส่วนประกอบของอาหาร รวมถึงการปรุงยาด้วยนะครับ เช่นเครื่องดื่มสมุนไพรเป็นต้น รากโกโบเนี่ยมีสารอาหารเยอะ แล้วก็มีแร่ธาตุเยอะนะครับ วันนี้ผมจะมาจำแนกให้ฟังว่ามีแร่ธาตุอะไรบ้าง มีวิตามินไหนบ้างนะครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บ Fitbit ด้วยนะครับ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลต่อ หนึ่งร้อย กรัมนะครับ อย่างแรก มีโพแทสเซียม เก้าเปอร์เซ็นต์ เจ้าโพแทสเซียมเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของการควบคุมสมดุลน้ำในร่างกาย ช่วยทำให้หัวใจเต้นเป็นปกติ ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยรักษาภูมิแพ้ รวมถึงช่วยขับของเสียในร่างกายด้วย ข้อต่อมามีใยอาหาร สิบสามเปอร์เซ็นต์ เจ้าใยอาหารเนี่ยก็จะช่วยควบคุมระดับน้ำตาล ช่วยลดการดูดซึมของน้ำตาล จึงมีผลดีต่อผู้ที่เป็นเบาหวานนะครับ ช่วยลดระดับไขมันในเลือด ช่วยจับไขมันในอาหาร รวมถึงป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกาย ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ต่อมามีแมกนีเซียม สิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าแมกนีเซียมเนี่ยช่วยในการเผาผลาญไขมันและเปลี่ยนเป็นพลังงาน ใครที่อ้วนก็ช่วยลดความอ้วนได้ด้วยนะครับผม ช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอล ช่วยป้องกันการหดเกร็งของกล้ามเนื้อ และยังช่วยให้หลอดเลือดหัวใจแข็งแรงด้วย ต่อมา มีวิตามิน บี หก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เจ้าวิตามิน บี หก เนี่ยก็ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ช่วยป้องกันการเกิดนิ่วไต ลดการเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ รวมถึงช่วยชะลอวัยได้ด้วย ใครไม่อยากแก่ ใครอยากอ่อนกว่าวัย ต้องลองรับประทานวิตามิน บี หก ดูนะครับ ต่อมาฟอสฟอรัส ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ้าฟอสฟอรัสเนี่ยจะช่วยให้สุขภาพเหงือกและฟันแข็งแรง ช่วยในการเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย และยังไม่พอนะครับ ยังมีวิตามินอีกเยอะแยะมากมาย มีวิตามินซี ห้าเปอร์เซ็นต์ ธาตุเหล็ก สี่เปอร์เซ็นต์ วิตามิน บี ห้า สามเปอร์เซ็นต์ แคลเซียม สี่เปอร์เซ็นต์ ไนอาซิน สองเปอร์เซ็นต์ ซิงค์ สองเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับว่า รากโกโบเนี่ยมีวิตามินและแร่ธาตุเยอะจริงๆ ดังนั้นแล้วใครที่รักสุขภาพอย่าลืมรับประทานรากโกโบกันด้วยนะครับผม